สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วนักเรียนก็เปิดไปหน้าสามสิบหกนะคะ ในหน้าสามสิบหกจะมีตารางการผันวรรณยุกต์ นะคะ เริ่มจากอักษรกลาง อักษรกลางผันได้ห้าเสียง อักษรสูงผันได้สามเสียง อักษรต่ำผันได้สามเสียง เพื่อจะดูประกอบในการทำแบบฝึกหัดนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็หยิบแบบฝึกหัดเล่มเขียวนะคะขึ้นมา เปิดหน้าสามสิบสี่ ในหน้าสามสิบสี่จะมีคำทั้งหมดยี่สิบคำ ให้นักเรียนผันทีละคำและมาเติมในแต่ละเสียงที่นักเรียนผันได้นะคะ แต่ก่อนอื่นนักเรียนจะผันเนี่ยครูอยากจะให้นักเรียนทราบก่อนว่ารูปวรรณยุกต์เนี่ยมีด้วยกันสี่รูปคือรูป เอก รูปโท รูปตรี และก็รูปจัตวานะคะ ส่วนเสียงวรรณยุกต์มีห้าเสียงคือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวานะคะทีนี้นักเรียนลองมาดูว่าคำแรกเลยนะคำว่าหลานนะคะ คำว่าหลานเนี่ยนักเรียนก็ลองลองดู เวลานักเรียนจะผันให้ใช้นิ้วประกอบไปด้วยก็ได้ หรือจะใช้ตาราง ในหนังสือก็ได้นะคะ ถ้าจะใช้นิ้วก็คือนิ้วโป้เนี่ยแทนเสียงสามัญ สามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา ใช้นิ้วประกอบได้นะคะ เวลาผันคำ เช่นคำว่าหลาน หลานก็จะเป็นรานรานร่านรานหลาน เห็นไหมคะ หลานตกไปที่นิ้วก้อยก็จะอยู่ที่เสียงจัตวา นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ที่จัตวาหลาน คำว่าสิง ลองสิงนะคะ สิง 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 เสียงก็จะสิงก็จัตวาเหมือนกัน นักเรียนก็เขียนไปที่จัตวานะคะ แล้ว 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 ไปอยู่ที่เสียง ตรีนะคะ แล้วไปอยู่เสียงตรีนักเรียนก็เขียนที่ ที่เสียงตรีนะคะคำว่าแล้ว ต่อไปคำว่าพลอยบ้าง พลอย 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 พลอยอยู่ที่เสียงสามัญนะคะ ถ้านักเรียนใช้นิ้วประกอบไปเนี่ย นักเรียนก็ ก็ดูจะง่าย หรือถ้าใครถนัดดูตารางก็ดูตารางก็ได้นะคะอ่ะต่อไปลองสักคำนะคะ เอาคำว่านอนบ้าง นอน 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 เห็นไหมคะ นอนก็จะอยู่ที่นิ้วโป้เสียงสามัญ ก็จะได้คำว่า นอนอยู่สามัญนะคะ อ่ะ อันนี้เนี่ยครูเฉลยไว้ให้นักเรียนไปด้วย ลองลองสักคำหนึ่งนะคะ อ่านลองอ่านบ้างลองอ่านบ้างนะคะ อ่าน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  นะคะ อ่านก็จะอยู่เสียงเอกนะคะก็จะได้เสียงเอกอ้าวนะคะ นักเรียนลองลองทำดูโดยใช้นิ้วประกอบไปด้วยหรือนักเรียนจะดูตารางก็ได้นะคะ ที่เหลือนักเรียนลองทำดูนะคะ ลองลองผันดูนะคะ ค่ะ